สวัสดีครับผมวันนี้ สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศนะครับ มีต้นไม้มานำเสนอนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้อยู่ในสกุล Deffenbachia นะครับ แต่ว่า เป็นต้นไม้ที่ ลักษณะเหมือนกันชื่อเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นสองสายพันธุ์นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่า Deffenbachia star bright นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสายพันธุ์ ดั้งเดิมก่อนนะครับ ชื่อไทยคือต้นดาวจรัสแสงนะครับ <coughs> นี่ครับ ลักษณะใบ เป็นรูปหอกนะครับเรียวยาวปลายใบชี้ขึ้นบนท้องฟ้านะครับ พื้นใบสีเขียวนะครับ กระดูกใบ สีเขียวอ่อนนะครับมีสีเหลืองทองกระจายทั่วใบนะครับ ลำต้นสีเขียวเข้มนะครับก้านแล้วก็กาบสีเขียวเข้มนะครับ ตัวนี้สวยพอสมควรนะครับ ตัวนี้คือสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ลำต้นเขียวก้านเขียวนะครับ ต้นดาวจรัสแสงนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นต้นที่2นะครับก็ชื่อก็เหมือนกันนะครับ Deffenbachia star bright นะครับต้นนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ลักษณะก็คือใบเป็นรูปหอกเรียวยาวนะครับ พื้นใบสีเหลืองนะครับ ปลายใบชี้ขึ้นบนท้องฟ้านะครับ แล้วก็มีสีเขียวกระจายทั่วใบ นะ แต่ลำต้นของเขาจะเป็นสีขาวงาช้างนั่นเองนะครับ นี่ ก้านก็สีขาวงาช้างกาบก็สีขาวงาช้างนะครับ สองสายพันธุ์ชนิดนี้ก็แตกต่างกันอยู่ที่สีใบอย่างเดียวนะครับ สีใบแล้วก็ ลำต้นนะครับลำต้นแล้วก็ก้านใบ ชื่อเดียวกันนะครับ Deffenbachia star bright ต้นดาวจรัสแสงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมานะครับ พอมีแบ่งให้นะครับนะสวัสดีครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับเดี๋ยวถ้าหายดีจะเริ่มไลฟ์นะครับสวัสดีครับ